สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเสียงประชาชนกับผมธเนศ ศรีวรันนะครับคุณผู้ชมครับในวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการเมืองหลังผลประชามติที่ออกมาเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ก็เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญนะครับโดยในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับว่าอาจารย์มีมุมมองต่อเรื่องดังกล่าวอย่างไรบ้างนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์มองว่าผลประชามติในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันสะท้อนสภาวะอะไรของสังคมไทยฮะ
ครับ คือต้องเห็นภาพก่อนว่าประชามติเนี่ยเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างเป็นวิทยาศาสตร์นะครับมันเหมือนการเลือกตั้งคือคนทุกคนมีสิทธิ์จะไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นได้แล้วก็มีการนับคะแนนที่ชัดเจนไม่ใช่การอ้างขึ้นมาลอยๆหรือการแค่ทำโพลที่เห็นภาพรวมๆนะครับแต่มีผลที่ออกมาชัดเจนนะครับ
ครับ ฮะ ครับ ครับ
แต่ว่าผลที่ออกมาเนี่ยสะท้อนอะไรกับสังคมไทยบ้าง
ครับ
เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงผลจะออกมาค่อนข้างจะเห็นชัดมากเลยก็คือว่าการรับร่างรัฐธรรมนูญนี้ประมาณ 60% นะครับแล้วก็รวมทั้งคำถามพ่วงด้วยนะครับแล้วก็ไม่รับร่างประมาณ
ฮะ ครับ
40% นะครับแต่ว่าผู้มาใช้สิทธิ์เองเนี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณที่ 50 กว่าเกือบ 60% นะครับ
ฮะ
เป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศไทยชัดเจนนะครับชัดเจนมากๆเลยแต่ว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่ที่ค่อนข้างจะเต็มที่ไหมก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ
ครับ อืม อืม
เราดูประชามติในต่างประเทศที่ค่อนข้างจะเป็น เรื่องเป็นราวกว่านี้นะครับเช่นที่
ครับ
Brexit ก็ตามเนี่ยครับ
ฮะ
จะเห็นว่าผู้ไปใช้สิทธิ์จะค่อนข้างมากกว่านี้มากนะครับ
อืม
กระนั้นก็ตามก็ยังมีถ้าเปรียบเทียบกับรัฐธรรมนูญปี 50 มีความใกล้เคียงกันนะครับทั้งจำนวนของผู้ที่ไปใช้สิทธิ์แล้วก็ผลที่ออกมาครับฉะนั้นโดยภาพรวมๆคือสะท้อนว่าสังคมไทยนะครับต้องการให้รัฐธรรมนูญนี้ผ่านจริงๆนะครับอันนี้ชัดเจนเราไม่สามารถจะไปบิดเบือนได้ว่าไม่ผ่านเลยก็ตามนะครับ
ครับ ฮะ อืม อืม ครับ อืม ฮะ
แล้วก็ต้องการให้คำถามพ่วงที่ว่าเนี่ยครับผ่านไปด้วยนะครับ
ฮะ
แต่ว่ามันสะท้อนอะไรลึกกว่านั้นหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจครับเพราะเอาจริงๆเนี่ยพอมีการไปศึกษาตามมาเนี่ยครับก็จะเห็นว่าผู้ที่ไปใช้สิทธิ์ส่วนใหญ่เนี่ยครับ
อืม ครับ อืม
เป็นผู้ที่ไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญเลย
อืมฮะ
นะครับอันนี้น่าสนใจมาก
ฮะ
คือเขามีการทดสอบว่าเคยอ่านไหม
ครับ
อ่านทั้งทุกมาตราไหมหรืออ่านแค่บางมาตราหรือไม่เคยอ่านเลยนะครับผมอยู่ในกลุ่มอ่านไม่ทุกมาตรา
อืม ครับ ฮะ
แต่พยายามอ่านให้มากที่สุดที่มากได้นะครับแล้วเจอจุดไหนที่เราคิดว่าไม่เห็นด้วยเราก็บอกไม่เห็นด้วย
ครับ อืม
แต่ว่าผู้ไปใช้สิทธิ์ส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม
ไม่ได้อ่านเลยแล้วไปใช้นะครับ
อืม อืม
ซึ่งมันค่อนข้างจะผิดปกติเมื่อเทียบกับประชามติระดับโลกที่เป็นสากลทั่วไปใน
ฮะ
Brexit ก็ตามที่ไหนก็ตามเนี่ย
อืม
หรือแม้แต่รัฐธรรมนูญปี 50 นะครับ
ฮะ
จะเห็นว่ามีผู้ที่มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นค่อนข้างมากมีการจัดดีเบตมีการแลกเปลี่ยนแล้วก็มีการบอกว่าดีไม่ดียังไงบ้างหรือแม้แต่กระบวนการต่อไปเช่นถ้าเกิดผ่านไปแล้วจะไปแก้ไขในอนาคตหรือยังไงก็มีการถกเถียงกัน
อืม อืม ฮะ ฮะ
คราวนี้บรรยากาศมันไม่มีเช่นนั้นนะครับคนไม่รับรู้ข้อมูลนะครับคนไม่ใช่ว่าไม่ได้ข้อมูลด้วยนะคือไม่รับรู้ข้อมูลด้วย
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ
จริงๆข้อมูลมันอาจจะพอมีบ้างเช่นคุณหาตามเว็บไซต์ต่างๆหรือฟังเขาแถลงต่างๆบ้างแต่คนไม่ค่อยจะรับรู้ข้อมูล
อืม ฮะ ครับ
หรือแม้แต่กระทั่งกลับข้างก็ตามว่ากกต.จริงๆมีหน้าที่ต้องส่งตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยครับร่างรัฐธรรมนูญนี้ไปให้ทุกคนทุกบ้าน
อืม อืม อืม
ก็เท่าที่ผมถามมาเนี่ยครับหรือในโซเชียลอะไรก็ตามทุกคนก็บอกว่าไม่เห็นได้เลยนะครับ
อืม
ฉะนั้นเป็นการไปใช้ประชามติลงประชามติ
ฮะ
รับรัฐธรรมนูญนี้และคำถามพ่วงโดยที่ไม่อยู่บนพื้นฐานของการที่รู้ว่ามันเขียนว่าอะไร
อืม อืม
ภาพสะท้อนมันเลยไม่ค่อยตรงไปตรงมาแล้ว
ฮะ
มันเริ่มมีมิติลึกกว่านั้นนะครับถ้าเราถามคนที่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยครับจะเห็นว่ามีหลายคำตอบมากว่าทำไมถึงรับร่างนี้
ฮะ อืม ฮะ
โอเคอาจจะมีตั้งแต่ว่า1ได้อ่านแล้ว
ฮะ
พอใจประทับใจชอบในข้อไหน
ครับ
เช่นที่เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญปราบโกงแล้วก็คิดว่ามันปราบโกงได้จึงใช้อันนี้ก็มีส่วนหนึ่ง
ฮะ ฮะ อืม
น่าจะค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งแต่มันมีภาคอื่นด้วยเช่นบอกว่าไม่ได้อ่านเลยนะแต่คิดว่าการลงประชามติครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงการสนับสนุนของคสช.
ฮะ ฮะ อืม
นะครับหรือว่าคณะผู้ดูแลประเทศชาติขนาดนี้
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
อืม
บางคนชัดกว่านี้อีกบอกว่าเนื่องจากท่านนายกประยุทธ์
ฮะ
พูดก่อนที่จะมีประชามติแค่ไม่กี่วันว่าท่านนายกรับร่างรัฐธรรมนูญนี้
อืม
เขาสนับสนุนท่านนายกประยุทธ์โดยเฉพาะเลย
ฮะ อืม
ก็เลยรับร่างตามไปด้วย
อืม
นะครับ
ฮะ
หรือไกลกว่านี้อีกซึ่งคนละทางแล้วก็เริ่มแปลออกไปก็แบบว่าไม่ได้สนใจหรอกว่ารัฐธรรมนูญเขียนว่าไงคสช.ว่าไงท่านประยุทธ์ว่าไงแต่คิดว่ากระบวนการนี้มันทำให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อได้
ครับ ฮะ ฮะ เออ
เหมือนทุกคนเบื่อแล้ว
ฮะ
2 ปีผ่านมาหรือนับไกลๆกว่านั้นก็เหมือนทะเลาะกันมาตลอดตอนนี้ไม่มีใครทำอะไรมันคืบหน้าชีวิตมันเดิมๆถ้าเกิดเข้าสู่อันนี้เหมือนกับเข้าสู่โรดแมพที่พูด
ครับ อืม อืม ฮะ
เมื่อเข้าสู่โรดแมพมันก็เดินหน้าต่อไปได้เดี๋ยวไงก็ต้องมีเลือกตั้งแน่ทุกคนเริ่มอยากไปเห็นตรงการเลือกตั้งเกิดขึ้น
อืม เออ ฮะ
ที่สุดท้ายอันที่5เมื่อกี้3 4แบบแล้วอันที่5คือไม่อยากได้คสช.
ครับ
อันนี้ไปอีกทางหนึ่งแล้ว
ฮะ
ไม่อยากได้คสช.ไม่อยากได้ท่านประยุทธ์
อืม
อยากได้เลือกตั้ง
ฮะ
จะได้ไปเลือกพรรคที่ฉันชอบกลับเข้ามาสักที
อืม
กลายเป็นว่าคนที่รับร่างรัฐธรรมนูญบทรับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยครับ
ครับ
โดยที่ไม่ได้อ่านตัวรัฐธรรมนูญเองเนี่ย
ครับ
กลับมีปัจจัยที่แตกต่างกันแล้วเป็นปัจจัยที่บางทีเราก็เกินคาดเหมือนกันอย่างที่ว่าไปรวมถึงกระทั่งที่ไม่เห็นด้วย
อืม อืม ฮะ
แต่ไงก็ตามครับภาพรวมๆเนี่ยเมื่อเราไปดูในภาพที่สุบเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับคนเริ่มเคลมกันเร็วมาก
อืม
นะครับทั้งตัวรัฐบาลเองก็เคลม
ฮะ ฮะ
ตัวผู้ที่เกี่ยวข้องสนับสนุนนะครับหรือว่าที่เป็น
อืม
นักการเมืองอื่นๆนะครับอาจจะไปพูดในส่วนของสนช.บ้างหรือสปท.บ้างก็เคยก็ออกมาพูดว่านี่ไงนี่คือภาพสะท้อนว่าสังคมไทยต้องการให้รัฐบาลนี้อยู่ต่อไป
ฮะ อืม อืม อืม
หรือแม้แต่บอกต้องการให้ท่านประยุทธ์อยู่ต่อไป
ฮะ
เราเริ่มเห็นกระแสตามมาที่บอกว่าจะตั้งพรรคการเมืองแล้วนะ
ฮะ
พรรคนี้เพื่อจะได้เป็น15 ล้านเสียงเนี่ย
อืม ฮะ
อยากได้ท่านประยุทธ์อยู่ต่อจะตั้งพรรคการเมืองเพื่อให้ท่านประยุทธ์ได้เป็นนายกในอนาคต
อืม
นั้นความตีความมันไกลออกไปมากกว่าตัวรัฐธรรมนูญเองค่อนข้างมากครับ
ฮะ อืมอาจารย์ฮะมันมีข้อมูลบางอย่างโดยเฉพาะในส่วนของนักเคลื่อนไหวที่เขาบอกว่าครั้งเนี้ยไม่สามารถเรียกว่าการลงประชามติได้เพราะว่ามันไม่ฟรีไม่แฟร์มาตั้งแต่ต้นอันนี้อาจารย์มองไงบ้างฮะ
พูดค่อนข้างยากครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้ว่ามันไม่สามารถจะเป็นการลงประชามติที่สมบูรณ์
อืม ฮะ
ที่ perfect ที่ดีได้และอย่างที่เราว่าคือมันเป็นกระบวนการที่ฟังดูไม่ค่อยยุติธรรมนะครับ
อืม ฮะ
แต่ถามว่ามันเกิดประชามติไหมมันเกิด
ครับ
ถามว่าเกิดการนับคะแนนไหมมันเกิด
อืม
ถามว่ามันผลการนับคะแนนนี้มันสะท้อนอะไรไหมมันสะท้อน
ฮะ
ถ้าผมบอกว่านะครับ
ครับ
ให้โอกาสคุณรณรงค์มากกว่านี้
อืม
นะครับให้โอกาสคุณให้ข้อมูลมากกว่านี้นะครับ
อืม
คนกลุ่มที่จะอ่านหรือจะฟังข้อมูลเนี่ย
อืม
ก็อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นคนกลุ่มที่เขาไม่อ่านและไม่ฟังข้อมูลล่ะ
ฮะเออ
คือมันกลับมาเรื่องเดิมที่เราบอกว่าคนจำนวนมากเลยครั้งนี้คือเกินครึ่งของผู้ที่ไปลงมติรับเนี่ยครับบอกว่าไม่อ่านใดๆ
อืม อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นคุณถึงบอกว่ากระบวนการมันยุติธรรมกว่านี้กระบวนการให้โอกาสมากกว่านี้ดีเบตมากกว่านี้เขาไม่อ่านอ่ะ
อืมอืม
ยังไงเขาก็ตั้งใจจะไปโหวตรับ
อืม อืม
โดยไม่สนใจตัวรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
ฮะ
ผมเชื่อว่าผลจะไม่หนีกันมาก น่าสนใจว่าเมื่อตอนแรกๆเนี่ยที่ผมเองโดยส่วนตัวหรือบางเพื่อนๆหลายๆคนหรือแม้แต่ฝ่ายค่อนข้างจะฝ่ายรณรงค์ประชาธิปไตยก็ตามเนี่ย
อืม ครับ
เคยยังคิดว่ามีแนวโน้มจะชนะนะยังคิดว่าโหวตโนเนี่ยอาจจะเยอะกว่าดูกระแสในโซเชียล
ครับ อืม ฮะ
เราทำโพลที่เป็นระบบในโซเชียลเฮ้ยมันมาทางด้านที่บอกโหวตโนนะแต่ทำไมไปใช้สิทธิ์จริงมันกลับเป็นคนละเรื่องเลย
ฮะ อืม เออ
และค่อนข้างจะเป็นแลนสไลด์
ฮะ อืม
เคยคิดว่าคะแนนมันต้องสูสีกว่านี้
ฮะ
นะแต่มันค่อนข้างไปเยอะกว่านี้เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนผลประชามติยากบางคนบอกว่าเอ้ยอาจจะมีบางคูหาบางหน่วยที่มีการทุจริตหรือเปล่ากระบวนการนับไม่เหมาะสมหรือเปล่าต้องไปจับแก้นั้นไหมผมบอกถึงแก้ยังไงก็ตามคะแนนเสียงมันต่างกันมากหลายล้านเสียงมันเห็นเส้นทางของประเทศไทยเหมือนกันว่าคนส่วนใหญ่ในหลักของประชาธิปไตยเนี่ยครับ
ฮะ อืม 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 ฮะ อืม อืม ครับ
มุ่งเน้นอยากได้ให้รัฐธรรมนูญนี้มันเกิดขึ้นจริงๆครับ
อืมอาจารย์ครับถ้าหากมองว่าโอเคผลประชามติมันออกมาแล้วอาจารย์มองว่าการเมืองหลังจากเนี้ย มันจะไปในทิศทางยังไงบ้างอาจารย์
ครับจริงๆแล้วต้องมองเป็น3ระยะเลยนะครับตั้งแต่ระยะสั้นๆคือตอนนี้เลยนะครับ
ฮะ ครับ
ระยะกลางๆออกไประยะยาวไปไกลมาก
ฮะ
ระยะสั้นๆเกิดอะไรขึ้นบ้างครับมันเป็นการสร้างความเชื่อมั่น
อืม
นะครับให้กับตัวคสช. ให้กับตัวท่านนายกประยุทธ์
ครับ ฮะ
ให้กับผู้ที่ทำกระบวนการนี้ขึ้นมา
อืม
ผู้ที่ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาหรือผู้ที่กำลังจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใช้รัฐธรรมนูญนี้ต่อไป
ฮะ
ความมั่นใจมันเกิดแล้วมันเกิดความชอบธรรม
อืม ฮะ
แม้ว่าบางคนจะบอกว่ามันไม่ชอบธรรมอะไรก็ตามเนี่ยครับมันไม่ค่อยแฟร์ตามแต่โดยภาพรวมมันเห็นเป็นความชอบธรรมแล้วเป็นความชอบธรรมที่เขาสามารถอ้างกับต่างชาติได้
อืม ฮะ
มันในช่วงเวลา2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนสิ่งที่เขาทำหลายอย่างเนี่ยอ้างต่างชาติไม่ได้เพราะคุณยึดอำนาจเข้ามานี่
ฮะ อืม
คุณไม่ได้เสียงจากประชาชนคุณไม่มีใครสนับสนุนคุณจะอ้างเสียงตอนกปปส.
ฮะ อืม
เป็นล้านเสียงก็เป็นคำลอยๆขึ้นมา
ฮะ ครับ
แต่วันนี้เขามีของที่เป็นหลักฐานยืนยัน
อืม
เขาสามารถอ้างได้หลายอย่างบอกว่าเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปจะกลับมาเริ่มหน้าที่ของกลท.คือจะต้องไปเขียนกฎหมายลูก
ฮะ อืม ครับ
ก็จะมั่นใจมากขึ้นว่าฉันอยากเขียนกฎหมายลูกยังไงก็ได้
อืม ฮะ
ทีนี้ภาพสะท้อนระยะสั้นเนี่ยมันน่าห่วง
อืม ฮะ
คือมุมหนึ่งคือเขามั่นใจมากขึ้นอีกมุมหนึ่งคือเอาก็อาจจะมั่นใจมากเกินไป
อืม ฮะ
เมื่อเขามั่นใจมากเกินไปสิ่งเขาทำเนี่ยอาจจะเป็นหลายอย่างที่เราไม่สามารถตรวจสอบติดตามได้เลย
ฮะ
และแม้แต่ฝ่ายที่เคยสามารถคือคอมเมนต์เขาได้วิพากษ์วิจารณ์เขาได้วันนี้ก็จะเห็นว่าทุกคนถอยมาหมดเลย
ครับ อืม
แม้แต่สายการเมืองเองพรรคการเมืองเองที่เคยกล้าจะคอมเมนต์เขาก็ต้องถอยมาเพราะเขาเริ่มมีคำว่าความชอบธรรมจากตัวที่เขาไปลงประชามติกัน
อืม อืม
ฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นอะไรมากกว่าที่เราคาดก็ได้
ครับ
เช่นตัวกฎหมายลูกตอนนี้อาจจะมีขั้นที่หนึ่งคือว่าตัวรัฐธรรมนูญเองต้องมีการปรับแก้เพื่อให้สอดคล้องกับตัวคำถามพ่วงเขาจะแก้ไปไกลแค่ไหน
อืม ครับ อืม
เขาจะแก้จนกระทั่งให้สวมีซึ่งจะมาจากการเลือกตั้งด้วยนะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่การแต่งตั้งด้วยให้สวมีสิทธิ์เสนอชื่อนายกโดยตรงหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
เขาจะกล้าขนาดนั้น
ฮะ
กฎหมายลูกเขาจะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปอีกหรือเปล่าเพราะมันเป็นหน้าที่กลทอยากเขียนแล้วก็ได้
อืม ฮะ
เขาจะกล้ามากกว่านั้นหรือแม้แต่เรื่องอื่นเลย ม.44 อะไรก็ตามที่เราพูดบ่อยๆเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนก็เขาอาจจะไม่ค่อยใช้เต็มที่เท่าไหร่
ฮะ ครับ
วันนี้เขาอาจจะกล้ามากขึ้นก็ได้ฉะนั้นระยะสั้นผมมองด้วยความรู้สึกผม
อืม
ว่าค่อนข้างน่าห่วง
ครับ
การตรวจสอบต่างๆเนี่ยหรือการนำเอาอำนาจที่มีตอนนี้ไปใช้เนี่ยมาจะไปไกลกว่าที่เราคิดได้
อืมฮะ ครับ
ระยะกลางก็คือว่าเมื่อกระบวนการมันเริ่มเดิน
อืม
เมื่อเวลาผ่านไปฉะนั้นจากวันนี้ไปประมาณเกือบ2 ปีเนี่ยเราถึงจะเห็นการเลือกตั้ง
อืม อืม
เลือกตั้งไม่ได้เกิดขึ้นในเดือนหน้าอย่างที่บางคนบอกไปรับก่อนเดี๋ยวเลือกตั้งเกิดขึ้นไม่ใช่
ฮะ ฮะ
เกือบ2 ปี
ฮะ
แต่พอเกิดเลือกตั้งแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แน่นอนว่าตามโมเดลของรัฐธรรมนูญนี้ก็คือว่าพรรคการเมืองจะค่อนข้างเป็นไปได้ยากที่จะมีพรรคขนาดใหญ่เหมือนเมื่อก่อน
อืม ครับ
ที่ได้เสียงข้างมากในสภาใหญ่มากๆแล้วพรรคอื่นพรรคเล็กๆเป็นฝ่ายค้านตอนนี้คะแนนมันจะค่อนข้างถัวๆกัน
อืม ฮะ
แล้วคุณจะมีพรรคใหม่ คือพรรคสว
อืม
ซึ่งใหญ่มากนะและอำนาจสูงมาก
<chuckles> ครับ
แล้วก็เป็นค่อนข้างเป็นเสียงเป็นเอกภาพแน่ๆเพราะว่ามีการแต่งตั้งชัดเจนจากคสช.
ครับ
ตรงนี้จะเดินหน้ายังไง
อืม
ช่วงเวลาจากวันนี้ไปประมาณเนี้ย2 ถึง 5 ปีเนี่ยผมว่ามันมีอะไรที่มันจะต้องมีการ ค่อนข้างจะเคลื่อนตัวลำบากแน่ต้องมีการโต้เถียงกันเยอะในสังคมว่าอำนาจของแต่ละคนเป็นยังไงแต่ละฝ่ายเป็นยังไงแค่การที่ว่าจะตั้งนายก
อืม อืม อืม
ซึ่งโดยโมเดลของรัฐธรรมนูญชุดนี้เนี่ยชัดเจนว่า เพื่อเปิดทางให้นายกคนนอกเข้ามาแน่บางคนบอกว่าจะเป็นท่านประยุทธ์ด้วยซ้ำในอนาคตแล้วมันจะเดินหน้ายังไงต่อไป
อืม ฮะ อืม
ระยะกลางก็วุ่นวายแล้วระยะยาวนี่วุ่นวายกว่าแน่ๆ
ครับ อืม
เพราะว่าทั้งหมดผูกกับแผนยุทธศาสตร์ 20 ปีของชาติ
โอ้
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าอ๋อก็ไม่ก็เขาเขียน ตอนนี้คือบางคนบอกว่าเขาเขียนแล้วคิดว่าจะไม่ต้องทำตามก็ได้ไม่ใช่เพราะในตัวรัฐธรรมนูญเองเนี่ยค่อนข้างผูกชัดเจนว่า
ฮะ อืม
รัฐบาลที่จะตามมาทีหลังเนี่ยจะต้องใช้ยุทธศาสตร์นี้ในการดำเนินแผนต่อไป
อืม
ถ้ารัฐบาลไหนก็ตามเกิดผมมีนโยบายพิเศษของผมขึ้นมาคิดนั่นคิดนี่ทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
ต้องทำตามยุทธศาสตร์นี้ออกนอกแนวทางนี้ไม่ได้
ฮะ ฮะ
เราจะอยู่กันยังไงต่อไปนะครับกระบวนการที่เรียกว่าประชาธิปไตยแท้ๆเลยที่ว่าเป็นภาพสะท้อนจากคนในสังคมที่อยากจะได้ผู้แทนของเขา
อืม ครับ
อยากได้นโยบายของเขาเนี่ยมันจะเดินหน้าไม่ได้
อืม
นะในช่วงเวลา 20 ปีนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับนักธุรกิจ
ครับ
หรือประชาชนทั่วไป
ฮะ
คือมันจะนิ่งมากเสถียรแนวโน้มมันจะเสถียร
อืม ฮะ
แต่มันจะมีคลื่นใต้น้ำมีความขัดแย้งเกิดขึ้นรุนแรง
อืมฮะ
นะครับ เราไม่รู้มันจะออกไปสู่โมเดลไหน
ครับ
โมเดลแรงสุด เราจะได้เห็นภาพอย่างตุลา
ฮะ ฮะ
19 หรือว่าพฤษภาธมิฬ
อืม
35 หรือเปล่าหรือจะเป็นอีกโมเดลหนึ่งเลยสมัยป๋าเปรมอยู่กันเงียบๆเรียบๆไปเรื่อยๆก็ได้
อืม อืม ฮะ อืม
นี่เดาไม่ถูกครับแต่ว่ามีผลกระทบทั้ง3ระยะแน่ๆ
ฮะ อืมอย่างอาจารย์เองมีความกังวลอะไรเป็นพิเศษไหมครับโดยเฉพาะ3ระยะที่อาจารย์ว่าเนี่ยครับ
ผมกังวลตั้งแต่ตอนช่วงนี้เลยครับเพราะว่าหลายๆอย่างที่เรารู้ว่าสิทธิของประชาชนเนี่ยค่อยๆโดนริดรอนไปเรื่อยๆ
อืม ฮะ
แล้วเราไม่ค่อยรู้ตัว
ครับ
นะครับแล้วมันจะมีเวลาคำว่าไม่รู้ตัวหมายความว่าถ้าคุณไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คุณจะไม่เคยรู้เลย
ครับ
เช่นผมไม่ได้ทำงานดัง NGO สิ่งแวดล้อมผมในเมืองผมก็ไม่รู้สึกอะไรแต่วันนี้จะเห็นว่าพวก
ฮะ อืม
NGO สิ่งแวดล้อมเขาก็บอกว่าเฮ้ย หลายอย่างถูกดึงไปเนี่ยสิทธิของสิ่งเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมมันหายไป
อืมฮะ
ทำอะไรออกไปก็โดนอาจจะมีม.44 อะไรก็ตามที่ออกมาบอกว่าไม่ให้ทำนั่นไม่ให้ทำนี่
ครับ ฮะ
สิทธิตรงนี้มันเริ่มหายไปเราไม่เคยรู้ตัว
ครับ
วันหนึ่งถ้าเกิดมันกระทบมาถึงเราบ้างเช่นสมมติว่าพูดถึงการรักษาพยาบาล
อืม ฮะ
เมื่อก่อนบอกว่าโอ้ยไม่มีทางเรายังไง30 บาทเขาไม่เลิกแน่
อืม อืมตอน
วันนี้มันกลายเป็น 30% ร่วมจ่าย
ค่ะ
ซึ่งแบบเฮ้ยเขาไม่กล้าทำหรอกมันเป็นเรื่องอย่างนี้มันแบบมันเปลี่ยนนโยบายชาติเลยนะเสียชื่อ
ฮะ เออ
วันนี้เขามีความมั่นใจสูงขึ้นมาก
อืม
มันเหมือนมีประชามติที่ว่าเนี่ยแล้วมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมครับคือว่าสมมติผมเป็นข้าราชการผมก็จะไม่รู้สึกอะไรเลยปล่อย
ครับ อืม
แต่ผมถ้าเกิดผมเป็นคนที่มี พื้นฐานทางสังคมรายได้ไม่สูงมากแต่ไม่ขนาดรายได้ต่ำเหมือนคนยากไร้อย่างตามคำที่เขาว่าผมก็ต้องเริ่มเป็นผลกระทบตามมา
ฮะ อืม ครับ
มันจะมาทีละอย่างทีละอย่างอย่างที่ว่าพวกนี้ครับแล้วตรงนี้อาจจะทำให้คนสะดุ้งได้มากขึ้นถ้าเกี่ยวข้อง
อืม อืม
แต่ถ้าเขาทำเนียนๆทำไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
เราจะไม่รู้สึกเลยก็ได้ครับ
ฮะอืมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลมาก <laughs>
ครับผมครับ
อาจารย์ถ้าหากมองโอเคแหละ เพิ่งผ่านวันที่7สิงหามา
ครับ
เมื่อเวลา ประมาณสัก3-4วันวันที่12สิงหาวันมหามงคลด้วย
ครับ
เกิดเหตุระเบิดอันนี้อาจารย์มองว่ามันมีผลเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประชามติไหมฮะอาจารย์
อันนี้น่าคิดครับเพราะว่าจริงๆเราไม่คาดหวังว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นนะครับจริงๆตอนช่วงก่อนลงประชามติก็มีสถานีต่างชาติอย่าง
อืม
CCTV ของจีนนำสัมภาษณ์ผมแล้วก็เขาถามว่าเขาถามคำถามแรกเหมือนกันเลยว่าหลังประชามติแล้วจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงไหมบอกไม่มีทางคนไทยเราไม่ได้อินหรือว่าคลั่งไคล้ในเรื่องประชามติขนาดที่จะลุกขึ้นมาทะเลาะกันนะครับแล้วจริงๆมันเป็นทางออกที่ค่อนข้างเป็นสันติด้วยซ้ำคุณใช้วิธีการโหวตแทนที่คุณจะมาทะเลาะกันนะครับ
อืม ฮะ ครับ ฮะ
แต่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้น
อืม
สอดคล้องกับที่หลายๆชาติต่างประเทศไม่ว่าอเมริกาในยุโรปก็ตามเขามีการเตือนคนของเขาก่อนล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ
ฮะ อืม
ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะหลายคนไปรีบจินตนาการไกลมากเลยว่าอเมริกาทำให้เกิดระเบิดขึ้นไม่ใช่ทุกชาติเขามีการข่าวมาก่อนแล้วเขาก็เตือนล่วงหน้า
ครับ <laughs> อืม ครับ
สถานการณ์ของเราเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันว่าใครเป็นผู้กระทำนะครับ
อืม ครับ
ผมว่าวันนี้วันที่เกิดเหตุระเบิดวันนั้นกับวันนี้มันผ่านมาหลายวันแล้วหลักฐานมันชัดเจนมากขึ้นชัด
อืม ครับ
ผู้ก่อการทำระเบิดนี้ขึ้นมาเนี่ยครับ
ฮะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องของแค่คนธรรมดาทั่วๆไป
อืม
นะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องของทางการเมืองด้วยซ้ำ
อืม
แต่เป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับผู้ก่อการร้ายภาคใต้แน่ๆ
อืม
หลักฐานจากตัวระเบิดเองชิ้นส่วนวิธีการประกอบนะครับเขาเรียก
ครับ อืม
signature ของมันเนี่ยครับ
ครับ
หรือว่าแม้แต่ DNA นะครับที่ตกหล่นอยู่ที่ตัวระเบิดเองเนี่ยครับสื่อไปว่าเกี่ยวข้องกับผู้ก่อการร้ายภาคใต้
ฮะ อืม
ฉะนั้นคำถามตามมาคือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย
อืม
เกี่ยวโยงกับเรื่องของประชามติไหม
อืม
ครับ จะบอกว่าไม่เกี่ยวเลยเราก็รีบตัดเหตุผลเกินไปเพราะว่าของอย่างนี้ไม่สามารถจะแค่ทำเสร็จในวันสองวัน
ครับ อืม
เหตุการณ์ที่เกิดนี้มันเกิดขึ้นหลายจังหวัดมากหลายๆจุดมากนะครับผู้ปฏิบัติการไม่ใช่คงไม่ใช่มีแค่คนคนเดียวแน่แล้วก็คงไม่ใช่มีแค่ทีมเดียวคงมีหลายทีมด้วย
ฮะ อืม ครับ อืม
แปลว่าเขาต้องเตรียมการล่วงหน้าแล้ว
อืม
ถ้าจะเชื่อมโยงว่าผลประชามติออกมาแล้วไม่ถูกใจเขาแล้วเขาจะทำการก่อวินาศกรรมตรงนี้ขึ้นก็เป็นไปได้
อืม
สอดคล้องกับที่ว่าในกระแสในภาคใต้เองในพื้นที่3จังหวัดเองก็มีการรณรงค์ค่อนข้างจะเชิงป้ายสีเหมือนกันว่ารัฐธรรมนูญชุดนี้มันมีความเลวร้ายอยู่นะถ้าออกมาเมื่อไหร่ก็อิสลามจะถูกกำจัดไปจากประเทศแน่มีมาตราที่โปรหรือว่า
ครับ อืม อืม
ให้โอกาสแต่เฉพาะพุทธที่เป็นเถรวาทเท่านั้น
ครับ
ของบางอย่างถูกผลักดันจนกระทั่งไกลความจริงเรารู้ว่าไม่ได้เพื่อขนาดนั้นอย่างที่ว่าแต่ว่ามันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกได้
อืม ครับ อืม
เราไม่รู้ว่าสุดท้ายเขาคืออะไรเพราะเขาไม่เคยออกมาอ้างความรับผิดชอบเลย
ครับ
ว่าทำไปเพราะอะไรหรือไม่แต่เป็นกลุ่มเขาเองแต่มันเป็นภาพสะท้อนว่าขนาดนี้เขามีศักยภาพ
เออ อืม
ที่ทำนอกพื้นที่ได้
ฮะ
เขาเลือกไม่ทำใน3จังหวัดที่เราคุ้นเคยหรือแม้แต่สงขลา
ฮะ
ที่ใกล้เคียงกันไม่เขากระโดดออกมาไกลไกลกระทั่งถึงประจวบคีรีขันธ์ถึงหัวหิน
ฮะ
ซึ่งถ้าพูดตรงๆคือว่าใกล้เขตพระราชฐานด้วยซ้ำ
ครับ
เขายังสามารถขยายพื้นที่ไปได้
อืม
ฉะนั้นเรื่องนี้ผมว่าภาครัฐต้องระวังดีๆต้องระวังดีๆว่าถ้าไปรีบตัดประเด็นว่าไม่ใช่มันไม่ใช่ความเชื่อมโยงคิดแต่ว่าเป็นเรื่องของฝ่ายตรงข้ามคิดแต่ว่าเป็นอำนาจเก่า
ฮะ ครับ ครับ
แนวทางในการรับมือมันจะผิดปกติไปนะต้องระวังดีๆครับ
อืม ครับอาจารย์ครับถ้าหากมองหลังจากที่โอเคมีผลระเบิดมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่ามีความพยายามโยงฝ่ายที่เห็นต่างจากรัฐโดยเฉพาะเสื้อแดงเนี่ยฮะอันนี้อาจารย์มองไงบ้างฮะ
ครับ คือพื้นฐานเนี่ยไม่เกินกว่าที่คาดอยู่แล้วนะครับมันเป็นธรรมชาติเราจะเห็นจากที่ดีมากๆคือกรณีระเบิดที่ราชประสงค์นะครับพอระเบิดปุ๊บไม่นานโฆษกรัฐบาลนะครับหรือว่าเป็นตัวแทนของรัฐบาลเองก็พูดทำนองนั้นเลยว่าเกี่ยวกับกลุ่มผู้อำนาจเก่าเกี่ยวกับกลุ่มผู้เสียผลประโยชน์นะครับ
ครับ ครับ ฮะ อืม ครับ
ฉะนั้นคราวนี้ก็ pattern เดียวกันนะครับ
ฮะ
แต่มันจะมีความไกลกว่านั้นด้วยเช่นมีการเชิญตัวมีการจับกุมไปสอบสวนต่างๆแล้วก็ค่อนข้างจะโยงมาที่คนที่ระบุชัดเจนว่านี่เรียกว่าเสื้อแดงนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งผลสะท้อนออกมาเนี่ยมันสร้างความไม่ค่อยน่าเชื่อถือให้กับภาครัฐนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับคุณหลงทางอย่างเร็วมาก
อืม ฮะ
จริงๆแล้วภาครัฐเมื่อเราต้องรับมือกับสถานการณ์ที่เป็นเชิงวินาศกรรมเช่นนี้ในต่างประเทศเองก็เหมือนกันคือเขาก็จะหยุดทุกอย่างนะครับแล้วก็ต้องเก็บรวบรวมหลักฐาน
ฮะ ฮะ
ของไทยเนี่ยค่อนข้างจะติดนิสัยชอบแถลงข่าวอย่างรวดเร็วซึ่งมันไปไกลเกินไปนะครับ
ครับ ฮะ
ถ้ามองในแง่ดีก็อาจทำให้มันทำให้คนหรือว่าผู้ก่อการร้ายเองที่ทำขึ้นมาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอเคเขายังไม่รู้ตัวเรานะครับมันก็ทำให้เขาอาจจะหนีได้ถ้าคิดว่ามองในมุมนั้นนะครับแต่ทำให้สังคมมันเบี่ยงประเด็นไป
อืม ฮะ อืม
แล้วสังคมที่เปราะบางขนาดนี้โดยเฉพาะเรื่องความรู้สึกต่อกันความขัดแย้งในจิตใจมีสูงมากก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ครับ อืม ฮะ ฮะ
คนฝั่งที่เชียร์รัฐบาลเมื่อฝั่งนี้ปุ๊บก็มองไปอย่างรวดเร็วเลยว่าคนกลุ่มนั้นทำแน่ๆ
ฮะ ฮะ
บรรยากาศที่ชอบพูดกันว่าจะปลองดองปลองดองมันไม่เกิด
ฮะ อืม
เราถ้าเราบอกว่าหลังประชามติแล้วทุกอย่างมันต้อง settle down ต้องนิ่งขึ้นปลองดองเดินเข้ารถแบบมันกลายว่าถูกกวนกระแสนะ
อืม ฮะ
ครับ แทนที่กระบวนการที่นำไปสู่คำตอบที่แท้จริงจะตามมามันไม่เกิดขึ้น
ฮะ อืม
แล้วพอกระบวนการที่นำไปสู่คำตอบเนี่ยมันค่อยๆออกมาเช่นเราบอกเริ่มแบบดูที่หลักฐาน
ครับ
วัตถุพยานตัวระเบิดเองหรือ
ฮะ
DNA หรือว่าต่างๆที่แวดล้อมเข้ามาหรือแม้แต่คนที่จับไป
ฮะ ครับ ฮะ
แล้วสอบสวนนั้นมันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ย เสียเครดิตที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมันจะค่อยๆลดลงเครดิตของรัฐบาลเครดิตของคนที่ออกไปพูดประโยคนั้นมันจะค่อยๆลงว่าเอาอีกแล้วคุณพูดอย่างนี้อีกแล้วแล้วคุณผิดทางอีกแล้ว
อืม ฮะ ฮะ ฮะ
ในมุมกลับข้างผู้ที่เขาก่อการขึ้นมาเนี่ยเขาอาจต้องมีอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าเขามีความตั้งใจบางอย่างอยู่
อืม ครับ
เขาจะบอกว่าอ้าวทำไมคุณไม่ตอบสนองความตั้งใจของเรา
เออ
คุณไปทางอื่นเลยเนี่ยไม่ใช่นะคุณต้องเข้าใจว่าเราต้องการอะไร
ฮะ
ผมกำลังกลัวว่าเกิดเราโชคดีว่าเขารัฐเองยังไม่หลงประเด็นมาก
อืม ฮะ
แต่ถ้ารัฐหลงประเด็นมากทางฝ่ายผู้ก่อการบอกว่าคุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
ฮะ
ขอเราทำอีกรอบไหม เราทำอีกครั้งไหมให้คุณมั่นใจมากขึ้นใช่ไหมว่าเราเป็นคนทำเนี่ย
ฮะ ฮะ ฮะ
อันนั้นจะยิ่งไปกันใหญ่นะครับฉะนั้น
อืม
ผมว่าวิธีการนี้ไม่เหมาะสม ในเชิงของยุทธศาสตร์ไม่เหมาะสม
ครับอาจารย์ครับถ้าหากมองโอเค ตอนเนี้ยความรุนแรงก็เพิ่มที่เริ่มที่จะเริ่มต้นขึ้นละทีนี้ถ้าหากมองโอเค3ระยะเนี่ย
ครับ
อาจารย์รู้สึกว่า ความขัดแย้งภายใต้ที่มันอยู่ภายใต้พรมอยู่แล้วเนี่ยที่อาจารย์ว่ากระบวนการความปรองดองเนี่ยมันจะไม่นำไปสู่เนี่ยอาจารย์มองว่า
ครับ ครับ
อันเนี้ยมันจะยิ่งทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมากกว่าเดิมไหมอาจารย์
คือมันมอง scenario ได้หลายทางมากเลยนะครับแล้วจริงๆแล้วผมกลับเริ่มมองเป็นบวกมากขึ้นนะครับ
อืม ฮะ
คนหลายๆคนที่ไปโหวตเพื่อรับร่างรัฐธรรมนูญ
ฮะ
จริงๆแล้วให้เหตุผลว่าถ้าไปโหวตไม่รับ เขาไม่รู้จะไปทางไหนต่อ
อืมฮะ
คือมันไม่เหมือนรัฐธรรมนูญ50ที่มันพอชัดเจนว่าถ้าเกิดคุณไม่รับนะเราอาจจะไปเอา 40มาปรับแก้ก็ว่าไป
ฮะ อืม ครับ
นี่ทุกคนแบงค์งงหมดนะครับ
เออ
แล้วบรรยากาศของความที่มันจะเกิดการปะทะกันเกิดการขัดแย้งกันของสังคมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าทุกคนก็จะสงสัยวันนี้จะเห็นว่ามันเงียบลงเยอะ
อืม ฮะ
แม้แต่ในเชิงของธุรกิจตลาดหุ้นนะครับ
อืม ฮะ
หุ้นก็ขึ้นมา
ครับ
รับเสียงสะท้อนดีจากต่างประเทศมาของเราก็
เออ
สะท้อนตามไปเลยว่าหุ้นขึ้นตามด้วยมันเหมือนนิ่งนะครับ
อืม
แล้วมันดีขึ้น ผมบอกแล้วว่าระยะสั้นเนี่ยจริงๆแล้วคือมันจะไม่เห็นผลกระทบแบบที่เราบอกว่าจะเกิดความขัดแย้งแต่จะเห็นจากตัวรัฐเองที่เขามีความมั่นใจมีความกล้ามากขึ้นในการทำนั่นทำนี่
ครับ อืม อืม
ระยะกลางถึงจะเริ่มเห็นว่าเกิดความขัดแย้งขึ้นแต่ก็คนในวงเช่นนักการเมืองหรือคนที่มีการไปเลือกตั้งแล้วก็อ้าวทำไมเลือกตั้งแล้วผลเป็นอย่างนี้ล่ะ
ฮะ อืม ฮะ
แต่มันน่าจะยังไม่เกิดความขัดแย้งขนาดคนจะลุกฮือขึ้นมา
ฮะ
แต่ระยะยาวกว่านั้นแหละที่จะนำไปเป็นไปได้คือถ้ามันเป๋ไปเรื่อยๆ
อืม ฮะ
ถ้ามันไม่เป๋มันอยู่ในกรอบมันก็ดีก็อาจจะเดินหน้าได้เพียงแต่ว่าความเป็นประชาธิปไตยชัดเจนมากมันจะลดลงมากๆคนที่เคยเกิดมายุคประชาธิปไตยหรือเคยผ่านประชาธิปไตยมาจะรู้สึกเสียดาย
ฮะ อืม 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 ครับ
ว่าทำไมเราหลงทางมาไกลขนาดนั้นแต่คนที่เขาไม่ได้แคร์อะไรกับคำว่าประชาธิปไตยเขาบอกก็เนี่ยสังคมเดินหน้าได้
เออ เออ
แนวทางที่ scenario ค่อนข้างเป็นบวกจะเป็นลักษณะนั้นคืออยู่กันนิ่งๆไปเรื่อยๆตามแต่เขาจะสั่งมา
ครับ เออ
แต่ในทางที่เป็นลบคือว่าถ้าเกิดการขัดแย้งขึ้นคนที่เขามีความคลุกรุ่นในจิตใจเขารับไม่ได้กับสิ่งอย่างนี้มันจะเริ่มมี
อืม
เหตุ
อืม
1 2 3 4 5 ตามมาได้มากขึ้นว่าเอาอีกแล้วเหรอคุณทำงี้แล้วเหรออันนี้คุณรัฐบาลใหม่ขึ้นมาคุณก็ทำงี้อีกแล้วเหรอคุณมีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาคุณเจอยุทธศาสตร์บังคับคุณอย่างนี้คือหลายๆอย่างกลายเป็นว่าความขัดแย้งมันจะเริ่มมากขึ้นมากขึ้น
ฮะ อืม
สังคมไทยมันไม่เกิดเรื่องหรอกครับถ้ามันไม่มีอะไรตัวเป็นเหมือน trigger คือตัวจุดประทุสักอย่าง
ครับ
ซึ่งเราเดาไม่ถูก
ฮะ
นะกรณีตอนพฤษภาทมิฬเรามีคุณฉลาดวรฉัตรไปนอนอดข้าวประท้วงเรามีคุณจำลองที่ประท้วงตามและเริ่มลุกขึ้นมาตัวนี้คือ
ฮะ ครับ อืม
trigger ที่เกิดขึ้น
ครับ
เรามีคุณสุจินดาพลเอกสุจินดาที่บิดเบือนคำพูดตัวเองว่าฉันจะไม่รับตำแหน่งนายกและถึงเวลารับนั่นเป็น
อืม ฮะ
trigger
เออ
แต่ถ้าเกิดสังคมยุคนี้ไม่มีอะไรเลย ใช่ไหมครับเกิดท่านประยุทธ์บอกว่าผมไม่ได้จะรับแต่เขาไม่ให้ผมเป็นเองแล้วผมก็ได้เป็นผมไม่ผิดอะไร
เออ อืม
คุณก็จะไปอ้างเหตุว่าเขาไม่ได้
อืม ฮะ
แต่ถ้าเกิดมันมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงขึ้นมาในอนาคต
อืม
มันจะเกิดขึ้นได้ผมพยายามมองแยกออกจากกันระหว่างที่เกิดเหตุก่อการร้ายขึ้นภาคใต้เนี่ยผมเชื่อว่าคนละเรื่องกับที่เรากำลังเดินเข้าสู่เส้นทางอันนี้
ฮะ อืม
แต่ผมไม่ได้บอกว่าเหตุก่อการร้ายเนี่ยมันสงบนะ
ฮะ
เซนส์ผมตอนนี้คือมันมีแนวโน้มจะปะทุแรงกว่านี้
อืม
ถ้าเรารับมือมันไม่ถูกถ้าเราไม่เข้าใจเขาต้องการอะไรมันมีแนวโน้มจะมากกว่านี้เขาแสดงศักยภาพแล้ว
ครับ อืม ฮะ
อยากให้เขามาถึงกรุงเทพไหมอยากให้เขาไปไกลกว่านั้นไหม
<laughs> ฮะ
ทำไมเขาเลือกเฉพาะเมืองหรือว่าแหล่งที่เป็นแหล่งชุมชนท่องเที่ยว
เออ อืม
เขากล้าทำในสิ่งที่การวางระเบิด
อืม
ซึ่งระเบิดเมื่อไหร่เขาไม่มีทางรู้เลยว่าคนตรงนั้นเยอะแค่ไหน
อืม
ฉันแปลว่าคนจะตายกี่คนเจ็บกี่คนเขาไม่แคร์
อืม ฮะ
เขาทำที่อื่นอีกล่ะ
เออ
เกิดเขามาทำกรุงเทพล่ะเกิดทำพัทยาล่ะเกิดทำอยุธยาล่ะ
เออ ฮะ
จะแปลว่าอะไร
อืม
ประเทศจะเดินทางไหนอันนี้มันน่าคิดต่อไปครับ
อืม อืมแสดงว่าอาจารย์มองว่าโอเคในกระบวนการของประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะไม่มีอะไรค่อนข้างที่จะปะทุขึ้นในระยะสั้นถึงกลางนี้แต่ว่ากระบวนการสร้างสันติภาพใต้เนี่ยอันนั้นเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ ผมเชื่อว่ามีตอนนี้กำลังเริ่มมีปัญหาบางอย่างครับคือถ้ามันไม่มีปัญหาเนี่ยผมไม่คิดว่าเขาลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างนี้แน่ๆ
ฮะ อืมครับอาจารย์อ่ะ สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ช่วย แนะนำ รวมไปถึงโดยเฉพาะในส่วนของภาครัฐเองหรือว่าประชาชนเองในสถานการณ์อย่างเงี้ย
ครับ
คิดว่ามันทางออกประเทศไทยน่ะมันควรที่จะไปยังไงดี
<laughs> ครับคือจริงๆก็อยากกลับไปย้อนถึงเรื่องผลประชามติก่อนนะครับหลังที่เราได้เห็นภาพแล้วว่าคนจำนวนมากไปลงมติรับ
ฮะ ครับ
รัฐธรรมนูญโดยการที่ไม่เคยอ่านหรือไม่ใช่คนไม่รับก็เป็นนะแต่ว่าไม่อ่านรัฐธรรมนูญเลยตอนนี้คุณได้มาแล้ว
อืม ครับ ฮะ
ยังไงคุณก็ต้องใช้ตัวนี้
ฮะ
และแนวโน้มคุณแก้ไม่ได้ด้วยนอกจากคุณจะฉีกแล้วเขียนใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่กับมันไปอีกนานมากๆเนี่ยผมว่าต้องหาโอกาสกลับไปศึกษาบ้าง
ครับ <laughs> ฮะ อืม
ประชาชนทั่วไปก็ควรจะต้องมีโอกาสได้เรียนรู้บ้างว่ามันเขียนอะไรไว้
ครับ
ไม่ใช่ถึงเวลามันเกิดอะไรขึ้นมาคุณก็อ้าว
อืม
ฉันไปโหวตตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เคยรู้ตัวแล้วฉันโหวตรับเรื่องนี้เหรอ
ฮะ
รัฐธรรมนูญ50มีตัวอย่างมาแล้วหลายคนบอกว่าอ้าวไม่เคยรู้เลยว่าตุลาการรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอำนาจขนาดนี้
อืม ครับ
มันเขียนแทรกเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เคยรู้
ครับ
เช่นเดียวกันรัฐธรรมนูญ59เนี่ยเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ฮะ
อยากกระตุ้นให้ทุกท่านนะครับกลับไปอ่านใหม่ๆไม่ว่าจะฝ่ายรับหรือไม่รับก็ตามคุณได้รับมือกับมันได้ว่าเวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม อืมอาจารย์ขออีกนิดหนึ่ง รัฐธรรมนูญชุดเนี้ยแน่นอนว่าการเปิดโอกาสในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญโดยผ่านรัฐสภานั้นค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก
ครับ
ทีนี้ถ้าถามในมุมอาจารย์เลย ว่าอาจารย์เนี่ยมองว่ารัฐธรรมนูญชุดเนี้ย
ครับ
มันจะมีโอกาสอีกรอบไหมที่คิดว่ามันจะเกิดการฉีกโดยผ่านกระบวนการพิเศษอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็นคนที่ผ่านผมก็ไม่ได้แก่มากนะแต่ผมผ่านหลายช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่เราไม่คิดว่าจะเกิดปฏิวัติเกิดขึ้นอีกนะครับตอนพฤษภาธมิฬเนี่ยเราทิ้งช่วงจากครั้งสุดท้ายที่เกิดปฏิวัติมานานมากเหมือนกันแล้วก็อ้าวมันเกิดอีกเหรอนะครับ
อืม ฮะ อืม
การปฏิวัติยึดอำนาจจากของท่านชัชชัยชุนวันตอนนั้นก็เป็นภาพที่คนก็ไม่คิดว่าจะเกิด
ฮะ อืม
พอจบเรื่องพฤษภาทมิฬมาเราได้รัฐธรรมนูญ40 มากระบวนการมันดูประชาธิปไตยมากเลยนะครับมีเรื่องพรรคการเมืองขึ้นมาการโต้แย้งสังคมเกิดขึ้นแต่มันกำลังเดินหน้านะ
ครับ ฮะ
คุณไม่พอใจคุณพอใจคุณไปสู้สนามเลือกตั้งแต่ก็มีปฏิวัติเกิดขึ้นอีก
ครับ อืม
ปฏิวัติไปแล้วเราก็บอกอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วล่ะนะครับกลายว่าครั้งต่อมาเร็วมากกระชั้นขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ
ครับ
ไม่มีใครการันตีได้เลยนะครับว่าจะไม่เกิดปฏิวัติรัฐประหารขึ้นในอนาคต
อืม
แล้วรัฐธรรมนูญที่เขียนมาให้แก้ไขยาก
อืม
อย่าลืมนะครับ สิ่งที่เกิดปฏิวัติครั้งนี้เหตุผลหนึ่งที่ใช้อ้างกันคือมันติดล็อกทางการเมือง
อืม
ติดล็อกทางการเมืองแปลว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้เนี่ยไม่สามารถเช่นบอกว่าจะให้รัฐธรรมนูญให้นายกลาออกไม่ยอมลาออกให้รัฐมนตรีลาออกไม่ยอมลาออก
อืม ครับ อืม
ให้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบการคลัง ติดล็อกไปหมดเลยเพราะตัวรัฐธรรมนูญ50ซึ่งผิดไม่กี่ข้อนะแต่กลายเป็นความผิดที่ต้องฉีกทิ้งทั้งอัน
ครับ ฮะ อืม
ตอนนี้เรามีเล่มใหม่
ฮะ
ที่เปลี่ยนโครงสร้างการเขียนใหม่เลยไม่ใช่เอา 50มาปรับแก้ด้วยนะฮะ
ครับ เออ
แล้วมีล็อกเยอะมากในการแก้ไข
อืม
มีทางเดียวที่จะเปลี่ยนมันได้คือต้องฉีก
อืม
แต่ใครจะฉีก
อืม
อันนี้น่าคิด
ฮะ
จะเป็นแน่นอนมันคือกองทัพแน่ๆมันคงไม่ใช่ประชาชนที่ลุกมาฉีกได้มันอาจจะเกิดในบางประเทศแต่คงไม่ใช่ประเทศไทยแน่ที่ประชาชนจะลุกขึ้นมาบอกฉันจะฉีกนั่นคงยาก
ครับ อืม ฮะ <laughs> อืม
แต่กองทัพจะฉีกไปทางไหน
อืม
ฉีกเพื่อสานต่อ ให้อำนาจตัวเองมีอยู่
อืม
ก็ได้
ฮะ
ฉีกเพื่อเกิดกลุ่มอำนาจใหม่ก็ได้
อืม
บริษัทไทยมีทุกแบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
<chuckles>
ฉะนั้นผมโดยการคาดการณ์คือผมเชื่อว่ารัฐธรรมนูญนี้จะอยู่ค่อนข้างนานประมาณหนึ่งแต่ไม่มีใครการันตีได้เลยครับว่ามันจะไม่ถูกฉีก
อืม อืม อืมแล้วอย่างนี้ความหวังเรื่องของประชาธิปไตยแบบเต็มใบเนี่ย มันยังพอมีหวังไหมอาจารย์ถ้ามองในมุมนี้
พอผลประชามติออกมาแม้แต่เป็นผลแค่โพลครับของดันไทยรัฐโพลทำมาผลยังไม่เป็นทางการเลยออกมาประมาณช่วง
ฮะ
60-40 เนี่ย
ฮะ
ผมโพสต์เร็วมากเลยผมเขียนว่าลาก่อนประชาธิปไตย
ครับ ครับ
แล้วคนก็ด่าผมเละเหมือนกันเลยนะว่าผมไม่ยอมรับผลการลงประชามติว่าไม่ใช่ผมไม่ยอมรับผมยอมรับนะผมยอมรับกระบวนการผมก็เข้ามารณรงค์เขาด้วยแต่ผมรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังเสียไปคือตัวประชาธิปไตยนี้
เออ ครับ ฮะ อืม
สิ่งที่เราได้มาคือตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตยแน่ๆ
อืม
แล้วคุณต้องอยู่กับมันไปอีกนานแน่ๆ
ครับ
ฉะนั้นภาพฝันที่เราเคยบอกว่าเราเปลี่ยนจากประเทศที่เคยประชาธิปไตยครึ่งใบสมัยป๋าเปรมแล้วก็ตามเนี่ยครับ
อืม ฮะ
มาเป็นประชาธิปไตยที่เต็มใบสมบูรณ์แบบดีที่สุดแล้ว
อืม
ภาพนี้ผมไม่เชื่อว่าจะกลับมาอีกง่ายๆ
อืมโอเควันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนในวันนี้ในมุมมองของอาจารย์ต่อเรื่องของผลประชามตินะครับครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็เป็นมุมมองของอาจารย์ เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับซึ่งได้มองไว้ค่อนข้างที่จะคมนะครับซึ่งผมไม่ต้องสรุปอะไรแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ค่อนข้างชัดเจนในตัวเองนะครับโดยในวันนี้นะครับช่วงเสียงประชาชนผมอาจารย์พร้อมทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ